ครับสวัสดีครับสวัสดียัง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ อ๋อมาดูครับเต็มบ่อไปครับ โอ้ วุ่นวายไปหมดครับ ตามตูดกันไปติดๆครับฝั่งโน้น เอาเหยียบลูกพี่ โอ้ฝั่งนี้ก็มารอครับนี่ครับ ถือว่าไปเร็วมาเร็วนะวันนี้ เราจะมาติดตามดูว่า ถ้าหมดมุมนี้เขาจะไปเจาะอยู่มุมไหนต่อครับ หรือเขาจะพอแค่นี้เอาระดับแค่นี้ครับ แต่ดูไปแล้วน่าไม่น่าพอนะน่าจะเอาลึกกว่านี้ ลมแรงมากครับวันนี้ อากาศก็ร้อนครับ เมืองไทยแดดร้อนมาก โซนนี้น่าประมาณสามสิบห้าองศาได้นะ แดดร้อนมากครับ เป็นช่วง จะเข้าฤดูร้อนแล้วนะ ปลายหนาวแล้ว เอาลูกพี่ไหวเปล่านะ เออ ถอยผิดชีวิตเปลี่ยนนะ แตกต่างจากแคทนะ แคทนี่โหบึกบึนมากครับ ปุงกีใหญ่ๆ ตัวนี้ไม่ค่อยบึกบึนเท่าไหร่นะ แคทน่าจะเหมาะอะงานแบบเนี้ย อ่าเต็มแล้ว ออกตัวไม่ใช่ปัญหาครับสบายๆอยู่แล้วครับ สุดที่จะเอื้อมครับ อามาชมคันนั้นขึ้นบ่อบ้างครับ อ้าวสับเกียร์แล้วลุยลูกพี่ เหยียบ อือ อ่าอีกคันครับขึ้นบ่อ เหยียบลูกพี่เหยียบ อือ สบายสบายครับ ก้อนใหญ่มาก จมให้มันรู้ไปครับโอ้โหบดจากขนาดนี้ ดูครับพื้นที่บ่อครับ แม่ ยิ่งกว่าสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลน่าจะประมาณสามสนามได้ครับ ใหญ่มากครับ ดูครับลึกไม่ลึกให้มันดูครับรถบดยังแบบเล็กมากครับ จากที่ผมยืนอยู่เนี่ย ไปข้างล่างครับ อือกระแทกด้วย สะเทือนถึงนี่ฮะ อ้าวคันนั้นจะไหวไหมครับหักมุมแคบๆครับดูครับ ดูกระบะคันนี้ครับ โอ้ ใหญ่มากครับ เป็นรถนอกนะ เอส เจ็ดร้อย น่าจากญี่ปุ่นนะครับ นำเข้า อ้าว ควันขโมงครับ ดอกนี้ ดู ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ